ต้องดูนะครับเรื่องอุจจาระต้องขับถ่ายทุกวันนะครับถ้าเกิดการท้องผูกเป็นสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยเก็บหมักหมมไปเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสที่เป็น ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไลฟ์สไตล์สุขภาพนะครับสุขภาพดีๆเรื่องราวดีๆนะครับที่ผมจะมาแชร์เพื่อนๆฟังนะครับต่อไปนะครับก็คืออุจจาระ อันดับแรกเลยคือเราตื่นนอนมาเราควรดื่มน้ำนะครับ 1-2 แก้วทุกครั้งนะครับและควรขับถ่ายอุจจาระเมื่อเราตื่นนอนขึ้นมานะครับ ควรจะสังเกตว่าอุจจาระเราเป็นประเภทแบบไหนนะครับ ลักษณะของอุจจาระที่ดีออกมาก็คือสีออกแบบเป็นสีเหลืองนวลละเอียดนะครับก็คือเป็นก้อนนะครับไม่เป็นกระสุนแบบเป็นเม็ดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับนี่คืออุจจาระที่ดีนะครับถ้าอุจจาระไม่ดีคืออุจจาระเล็กๆอย่างเงี้ยอุจจาระไม่ดีแต่ว่ากินน้ำน้อยนะครับท้องผูกนะครับแต่ถ้าเป็นอุจจาระเหลวแสดงว่าเกิดการท้องเสียนะครับเกิดเชื้อราแบคทีเรียที่ไม่ดีนะครับอยู่ในอุจจาระนะครับ เพราะฉะนั้นอุจจาระที่ดีนั้นส่งผลทำให้เรารู้ว่าระบบการขับถ่ายของเราการย่อยอาหารเราดีหรือไม่ถ้าไม่ดีเราควรจะปรับยังไงก็เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับอย่างน้อยก็ทุกเช้าวันละ1ครั้งแต่ปกติแล้วถ้าเราทานอาหารแล้วปุ๊บแล้วมีอุจจาระออกมาเลยดีเหมือนกันก็คือหมายถึงว่าเราขับถ่ายของเก่าออกเพื่อเอาของใหม่เข้ามานะครับเราจะไม่มีการสะสมในลำไส้นะครับต้องดูนะครับเรื่องอุจจาระต้องขับถ่ายทุกวันนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดการท้องผูกเป็นสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยเก็บหมักหมมไปเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสที่เป็นโรคมะในลำไส้ได้นะครับยังไงเพื่อนๆลองสังเกตเรื่องอุจจาระดีๆนะครับทีนี้ถ้าเราอุจจาระไม่ดีเราทำยังไงสมมติถ้า เกิดอุจจาระเป็นเม็ดกระสุนหรือเป็นเม็ดเล็กๆแห้งๆแสดงว่าเราดื่มน้ำน้อยเพราะฉะนั้นเราก็มีการดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับการดื่มน้ำมากขึ้นและ คนที่ท้องผูกขับถ่ายไม่ได้เราอาจจะต้องเสริม โปรไบโอติกส์นะครับตัวโปรไบโอติกเราควรเลือกหลากหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็ส่วนประกอบของโปรไบโอติกเนี่ยไม่ควรผสมเกี่ยวนมผงนะครับเนื่องจากว่านมผงเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจะแพ้ นมนะครับเพราะว่านม มีตัวหนึ่งเขาเรียกว่า แลคโตสนะครับซึ่งเราไม่มีน้ำย่อยแลคเตส ในการย่อยแลคโตสตัวนี้นะครับทำให้เราท้องอืดลำไส้แปรปรวนได้นะครับลองเลือกผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกที่ดีแล้วก็แหล่งผลิตที่ดีและน่าเชื่อถือนะครับเพื่อนๆลองหาเอามาทานดูนะครับตัวโปรไบโอติกหรือไม่ก็ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะเสียเงินค่าใช้จ่ายตรงนี้เพื่อนๆสามารถหาโปรไบโอติกได้ที่ไหนบ้างของกินมีครับ1ก็คือปลาร้าได้นะครับแต่ต้องเป็นปลาร้าต้มสุกนะครับปลาร้าที่สะอาดนะครับ2ก็คือกิมจิ นะครับ 3 นัตโตะ นะครับ นัตโตะหรือเรียกว่าถั่วเน่าญี่ปุ่นนะครับมีโปรไบโอติกส์เหมือนกันนะครับทั้งโปรทั้งพรีนะครับหัวหอมกระเทียมพวกนี้มีหมดนะครับก็เพื่อนๆลองหามาทานได้นะครับช่วยเรื่องระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Your Body is the best healer นะครับสวัสดีครับ